มาแล้วครับตองห้า ก็วันนี้ช้าเยอะเลยนะ มาช่วงเย็นเลยนะ มาช่วง4:12นะมาถึงบ้านไผ่นะ ก็ออกแหลมฉบังมาตั้งแต่ตี 4:30นะ ก็เพิ่งผ่านบ้านไผ่นะขากลับนี้น่าจะกลับช้านะ เพราะว่าเพิ่งมานะฮะ ก็ได้ CSR นะฮะ CSR 5103นะ ทำขบวนตอง5วันนี้นะครับ มาซะเย็นเลยนะ <laughs> วันนี้ ก็517ก็ออก บัวใหญ่น่าจะเข้าหนองบัวลายมานะ517นะ คืนนี้ก็มี519ด้วยนะ519ก็เห็นตั้งขบวนแล้วนะ519